ไปดูโจทย์ข้อต่อไปครับข้อที่สามสิบนะครับข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องคลื่นนะครับเราไปดูกันว่า มีลักษณะเป็นไงนะครับ โจทย์บอกว่านบและนิดจับขดลวดสปริงคนละข้างและวางอยู่บนพื้นลื่นครับแสดงว่าพื้นไม่มีแรงเสียดทานนะครับ นบขยับปลายของขดลวดสปริงเข้าออกจากตัวเองอย่างต่อเนื่องพบว่าเกิดคลื่นบนขดลวดสปริงเคลื่อนที่เข้าหานิด โดยมีอัตราเร็วของคลื่น หนึ่งจุดสอง เมตรต่อวินาทีและส่วนของสปริงที่ถูกอัดอยู่ห่าง อยู่ห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตรดังภาพที่เป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ เราไปดูภาพนะครับ คนนี้นบนะครับแล้วก็นิดนะฮะนบจะเป็นคนขยับคลื่นไปด้านซ้ายด้านขวานะครับเข้าหาตัวเองนะฮะแล้วก็จะเกิดคลื่นตามภาพนะครับคำถามครับโจทย์ถามว่าคลื่นดังกล่าวเป็นคลื่นชนิดใดนะฮะและอนุภาคของขดลวดสปริงณตำแหน่งหนึ่งๆจะเคลื่อนที่กลับไปกลับมาด้วยความถี่เท่าใดนะครับโจทย์ถามให้เราวิเคราะห์โจทย์ให้เราวิเคราะห์สองอย่างครับก็คือ ชนิดของคลื่นและก็ความถี่ครับมาทีนี้เราไปดูลักษณะของช้อยที่เราเห็นนะครับตอนนี้เราเห็นว่ามันมีให้เลือกอยู่ห้าช้อยครับตามนี้ครับคลื่นตามขวางคลื่นตามยาวนะครับซึ่งลักษณะของคลื่นที่เราเห็นตามช้อยเนี่ยเขาใช้เกณฑ์ให้เราวิเคราะห์เป็นเกณฑ์ของการสั่นของตัวกลางครับอ่าซึ่งเกณฑ์การสั่นของตัวกลางครับ เกณฑ์ การสั่นของตัวกลางนะครับ สามารถแบ่งคลื่นได้เป็นสองประเภทครับหนึ่ง เป็นคลื่นตามยาวครับอ่ะคลื่น ตาม ตามยาวนะครับซึ่งลักษณะของคลื่นตามยาวครับจะเป็นคลื่นที่มีการสั่นในแนวเดียวกับการแผ่พลังงานออกไปนะครับหรือว่าในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่นะครับกูตัวอย่างเช่นว่าถ้ามีการสั่นในทิศนี้ครับอ่ะมีการสั่นไปซ้ายกับขวานะครับและคลื่นมีการแผ่พลังงานออกไปนะครับใน ในแนวราบเหมือนกันครับคือแนวเดียวกันนะครับลักษณะแบบนี้คือสั่นกลับไปกลับมาครับแต่ว่ามีการแผ่พลังงานไปด้านหน้านะครับนี่คือลักษณะของคลื่นตามยาวนะครับส่วนคลื่นอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ คลื่น ตาม ขวางครับคลื่นตามขวางนะฮะ ซึ่งลักษณะของคลื่นตามขวางเนี่ยนะครับเราจะวิเคราะห์การสั่นของอนุภาคตัวกลางก็คือคลื่นจะสั่นในแนวตั้งฉากกับการแผ่พลังงานออกไปนะครับหรือว่า สั่นตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่นะครับตัวอย่างเช่นว่าคลื่นมีการสั่นในแนวดิ่งครับขึ้นแล้วก็ลงนะครับสั่นขึ้นลงแนวดิ่งเนาะแต่มีการแผ่พลังงานออกไปในแนวราบครับเพราะนั้นจากภาพครับเป็นคลื่นสปริงที่นบเนี่ยนะครับจะมีการสั่นในแนวซ้ายกับขวาคือเข้าหาตัวเองนะครับจะทำให้เกิดคลื่นมีลักษณะเป็นส่วนที่มัน อัดแน่นกันนะครับเราเรียกว่าเป็นส่วนอัดนะครับบางช่วงสปริงมันก็กระจายออกครับอ่าเพราะฉะนั้นเป็นคลื่นตามยาวนะครับ ซึ่งมีการสั่นในแนว เดียวกับการแผ่พลังงานของคลื่นออกไปนะครับ และทีนี้โจทย์ถามอีกคำถามหนึ่งครับก็คือถามว่า ความถี่มีค่าเท่าใดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราหาความถี่เนี่ยนะครับเราจะต้องใช้สมการต่อไปนี้ครับคือ v เท่ากับ f lambda ครับอ่า v คือเป็นความเร็วของคลื่นนะครับ f คือเป็นความถี่แล้วก็ lambda คือเป็นความยาวคลื่นครับจากโจทย์ครับ ย้อนมาดูที่ภาพอีกทีนึงนะครับโจทย์บอกว่าส่วนอัดตรงนี้ครับที่มันเป็นส่วนอัดกับส่วนอัดนะครับก็คือเป็นส่วนที่มันเป็นเฟสเดียวกันนะครับเพราะนั้นถ้าเราวัดช่วงกว้างนี้ออกมาได้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรนี่ก็คือเราอาจจะบอกได้ว่าเป็นช่วงของความยาวคลื่นครับ เราใช้คำว่าความ ยาว คลื่นนะครับความยาวคลื่นไม่ใช่หมายความว่าเป็นคลื่นยาวทั้งหมดนะครับไม่ใช่นะครับความยาวคลื่นคือเป็นลักษณะของช่วงคลื่นหนึ่งลูกหรือหนึ่งรอบนะครับนั่นคือเป็นความยาวคลื่นซึ่งอย่างในนี้ก็คือเป็นช่วงอัดถึงช่วงอัดนะครับเราใช้สัญลักษณ์แทนคือแลมด้าครับ อ่าตัวนี้นะฮะเพราะนั้น จากที่เราวิเคราะห์ไว้เมื่อกี้ว่าถ้าต้องการหาความถี่นะครับต้องใช้สมการว่า v เท่ากับ f แลมด้านะครับซึ่งในที่นี้โจทย์บอกแล้วว่าความเร็วเป็น หนึ่งจุดสอง เมตรต่อวินาทีนะครับคือบอกค่า v มาให้นะครับเพราะฉะนั้นเราแทนค่าลงไปได้เลยครับก็จะได้ค่าเป็น v คือ หนึ่งจุดสอง ครับ f แล้วก็คูณกับแลมด้าคือ หนึ่งจุดห้า ครับ ก็ย้าย หนึ่งจุดห้า ไปหารนะครับก็ได้เป็น f เท่ากับ หนึ่งจุดสอง หารกับ หนึ่งจุดห้า ครับอพอหารกันแล้วตรงนี้ได้เป็น ศูนย์จุดแปด เฮิรตซ์ครับอ่าแล้วได้ความถี่มาแล้วครับเพราะนั้นความถี่เป็น ศูนย์จุดแปด เฮิรตซ์ครับและคลื่นนี้เป็นคลื่นตามยาวนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเป็น ข้อที่สามครับคลื่นตามยาวแล้วก็มีความถี่เป็น ศูนย์จุดแปด เฮิรตซ์นะครับหรือว่า ศูนย์จุดแปด รอบต่อวินาทีก็ได้ครับอ่ะอันนี้คือเป็นคำตอบข้อที่ สามสิบ นะครับ